REDMI Pad 2 Pro นะคะ วันนี้ซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับจอที่สวยค่ะ ความละเอียดหน้าจอ 2.5K CPU ก็ตัวแรงจาก Snapdragon นะคะ มีลำโพงมาให้ 4 ตัวขนาดเหมาะกับการใช้ในด้านของการเรียนการศึกษามากๆ ฉะนั้นวันนี้จะเน้นฟังก์ชันการเรียนเป็นพิเศษนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้แอมมีแท็บเล็ตจากทาง Redmi ค่ะ ในรุ่น REDMI Pad 2 Pro มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยในช่องทางออนไลน์นะคะทุกคน แต่ว่ามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนิดนึงก่อนที่จะไปรีวิวกันนะคะ คือต้องบอกว่าราคาเครื่องนี้ที่แอมได้มาเนี่ยประมาณ 7,500 บาทค่ะทุกคน วันนี้ก่อนที่แอมจะรีวิวเนี่ยก็เลยลองเช็คราคาให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบนึงว่าราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ปรากฏว่าไปเจอสิ่งหนึ่งค่ะ คือวันที่แอมซื้อเนี่ยเขาไม่มีการแถมปากกาค่ะ วันนี้แอมลองกดในแอปอีกรอบนึงเขาแถมปากกามูลค่า 1,900 บาท เกือบ 2,000 บาทนะคะ ฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะซื้อรุ่นนี้ค่ะ ลองเช็คหน้าร้านดูอีกที ลองหาร้านนะคะ ไม่ต้องเป็นร้านของแอมที่แนบมาก็ได้นะ ลองดูดีๆว่าร้านตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมปากกาไหม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแถมปากกามาด้วยเนี่ยคุ้มมากค่ะทุกคน 7,500 บาท ได้ปากกาด้วย ใช้งานได้เต็มฟังก์ชันมากขึ้น ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แล้วก็มูลค่าปากกาก็เกือบ 2,000 บาทแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะต้องซื้อเพิ่มเนี่ยค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรเลยนะ ทีนี้รุ่นนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวแอมจะมาลองใช้งานให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกเลยว่าตอนที่แอมซื้อเนี่ยเขาไม่ได้แถมปากกามาให้แล้วแอมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่ม ฉะนั้นอาจจะไม่มีในเรื่องของการ test ในด้านของการจดการเขียนต่างๆนะคะ แต่ว่าจะเน้นในเรื่องของการทำสไลด์ Presentation เป็นอย่างไรค่ะ ดูหนังฟังเพลงเป็นอย่างไรนะคะ รวมทั้งในแง่ของการอ่านหนังสือเป็นอย่างไรบ้างค่ะ แล้วก็วันนี้ในเมื่อไม่มีในเรื่องของการจดโน้ตแอมก็เลยจะเพิ่มในเรื่องของการใช้งาน CapCut ตัดต่อหรือว่าแต่งภาพทำสีเข้าไปให้เพื่อนๆทุกคนด้วย เพราะว่าหน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยหน้าจอความละเอียดสูงค่ะ อยู่ที่ 2.5K และสีสันหน้าจอก็สวยมากๆนั่นเอง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ จริงๆ รุ่นนี้นะคะแอมมองว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากๆเลยสำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่อยากได้ตัวเครื่องที่ดีหน่อย แต่ว่างบประมาณของคุณเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดค่ะ ไม่ได้มีงบมากพอที่จะไปเล่นในกลุ่มที่เป็น iOS อย่างเช่นตัวล่างสุดเนี่ยของ iOS ก็ต้องเป็น iPad Generation ที่ 11 ก็ประมาณ 13,000 แล้วนะคะ อันนี้คือยังไม่รวมฟังก์ชันที่จะต้องซื้อตัว Pencil มาใช้งานคู่กัน ก็ต้องบวกเงินเพิ่มไปอีก แต่ว่ารุ่นนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อได้ราคาดีๆ แบบโปรโมชั่นตามหน้าร้านมีแถมปากกาให้ด้วย ราคาเปิดตัวจริงๆ เนี่ยรุ่นที่แอมซื้อมาเป็นรุ่นแรม 6 ROM 128 GB ค่ะ ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 7,999 บาท แต่ว่าแน่นอนช่องทางออนไลน์นะคะ เขาจะมีแบบลูกเล่นเยอะโค้ดส่วนลดใส่ coin ได้ต่างๆ ราวๆ 7,500 เนี่ยแอมว่ามีให้เห็นอย่างแอมก็ได้มา 7,500 เหมือนกันนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่เปิดกล่องออกมาแล้วแอมรู้สึกว่าประทับใจมากๆก็คือ ตัวเครื่องหยิบมาบางเบาจับถือง่ายมากๆ แต่สิ่งที่ชอบก็คือหน้าจอขนาดใหญ่ 12.1 นิ้วตัวนี้ค่ะ มันทำให้การทำงานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมันครบเครื่องมากขึ้น ดูหนังฟังเพลงได้ค่ะ ใช้งานทำ Presentation มองเห็นได้อย่างชัดเจน จดโน้ตก็ง่ายไม่ต้องคอยย่อคอยหุบคอยขยายนะคะ แล้วก็ใช้งานแบบ multifunction ค่ะ แบ่ง 2 หน้าจอสบายมาก อ่านหนังสืออ่านชีตต่างๆ สบายมากๆ เล่นโซเชียลมีเดีย TikTok เห็นแบบเต็มตามากๆเลยนะคะ ฉะนั้นฟีเจอร์แรกนะคะ เดี๋ยวดูในส่วนการดีไซน์แล้วก็หน้าจอกันก่อนเลย ที่ขายในไทยนะคะ จะมีสีเดียวก็คือสีเทาแบบนี้ ส่วนตัวคิดว่าสวยดีนะคะ ก็เป็นดีไซน์แบบเรียบๆ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะ แต่ว่าจริงๆ เวลาเราใช้งานจริงๆ ก็ใส่เคสอยู่แล้ว ก็ไม่ได้เห็นสีสัน ไม่ได้เห็นลูกเล่นบริเวณฝาหลังอยู่แล้วค่ะ แอมว่าการดีไซน์ก็ปกติทั่วๆไป ส่วนที่ชอบอย่างที่บอกคือตัวเครื่องบางเบามากๆ เป็นตัวเครื่องที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุที่เยอะนะคะ แต่ว่าบางเบาจับถือง่ายถนัดมือมากๆเลยหน้าจอ 12.1 นิ้วตัวนี้นะคะ รองรับอัตรา refresh rate ที่สูงถึง 120 Hz ค่ะ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ระดับ 2K ค่ะ แอมชอบที่จอของเขาค่อนข้างคมและสีสันสวยงามค่ะ จะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงตรงที่หน้าจอของเขาความสว่างอยู่ที่ 600 นิต ถ้าได้เพิ่มกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ มันก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นการใช้งานข้างในอาคารเนี่ยว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ แอมว่าก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายตาอยู่ค่ะ ทีนี้ในด้านของการใช้งานค่ะ อย่างแรกเลยขั้นพื้นฐานที่แท็บเล็ตควรจะต้องทำได้ ไม่ว่าจะเป็นสเปคต่ำขนาดไหนก็ตามก็คือ ในแง่ของการดูหนังฟังเพลง เพราะว่าไม่ได้กินสเปคไปเยอะมากนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคที่เร็วแรงตอบโจทย์การใช้งานในด้านนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาให้คือจอสวย จอใหญ่ และลำโพงของรุ่นนี้ค่ะ มีมาให้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน อยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องเวลาที่เราวางเครื่องอยู่ในลักษณะแนวนอนเนี่ยจะอยู่แบบนี้เลย 1 2 3 4 ทำให้ทิศทางของเสียงเวลาดูหนังฟังเพลงเนี่ยจะมีทิศทางของเสียงที่ดีมากค่ะ และลำโพงของรุ่นนี้นะคะ รองรับระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos ด้วย คุณสามารถไปเปิดใช้ระบบเสียง Dolby Atmos ได้เลย รวมทั้งสามารถเร่งเสียงไปได้สูงสุดอยู่ที่ 300% ค่ะ คือเสียงเนี่ยดังกระหึ่มมากจริงๆ ทิศทางของเสียงดี คุณภาพของเสียงก็ดีเช่นเดียวกัน ซึ่งภาพและเสียงที่ออกมาจากแท็บเล็ตเครื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูไปชมไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
What's he doing? Playing C. Be ready. You just gotta hope for some lucky breaks. Hope is not a strategy.
Anything else, Professor?
Try fast.
มาต่อกันที่ตัวกล้องค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังของรุ่นนี้ความละเอียดเท่ากัน กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลาง เวลาเราวางตัวเครื่องในลักษณะแนวนอน ก็จะตอบโจทย์ในด้านของการประชุมออนไลน์วิดีโอคอลใช้งานคู่กันแบบนี้ได้สะดวกดีค่ะ เวลาเรามองตัวกล้องเนี่ยไม่ต้องแบบเอียงสายตาไปค่ะ เรามองแบบตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนคุณภาพของกล้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนตัวแอมมองว่าอันนี้ตามราคาเลยค่ะ แอมรู้สึกว่าภาพอาจจะไม่ได้ออกมาคมขนาดนั้น เพราะว่าความละเอียดตัวกล้องก็ไม่ได้สูงค่ะ ลูกเล่นตัวกล้องไม่ได้มีเยอะ เหมาะสมกับการใช้งานในด้านของการประชุมออนไลน์วิดีโอคอลเว็บแคมต่างๆ หรือว่าการถ่ายรูปเร็วๆค่ะ ในที่แสงที่น่าจะต้องเป็นแสงที่ปกตินิดนึง เพราะว่าถ้าเป็นในที่แสงน้อยแอมว่ามันขึ้น noise ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรค่ะ เน้นการถ่ายรูปแบบง่ายๆ อย่างเช่น ถ่ายรูปไปแปะในโน้ต ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเร็วๆ ถ่ายรูปเพื่อแก้งานเร็วๆ แล้วก็ใช้ในด้านของการวิดีโอคอลนั่นเอง มาต่อที่ performance ของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเครื่องนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนชอบเล่นเกมอาจจะถูกใจด้วย เพราะว่าในด้านของการเล่นเกมก็ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ตจาก Snapdragon ในรุ่น Snapdragon 7s Gen 4 ค่ะ ค่อนข้างเร็วแรงในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าปรับตั้งค่าให้เหมาะสมเนี่ยจะเล่นได้แบบ smooth มากๆ สามารถปรับตั้งค่าให้สูงขึ้นก็ได้ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังด้วยก็คือในเรื่องของความร้อนค่ะ ส่วนตัวจากที่ได้ลองใช้งานมารู้สึกว่ามีร้อนอยู่บ้างนะคะ ไม่ใช่เป็นการใช้งานหนักนะ เป็นการใช้งานนานตัวเครื่องนี้ก็ร้อนเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเป็นการรีดประสิทธิภาพตัวเครื่องออกมามากๆ อย่างเช่น การเล่นเกมที่กราฟิกสูงมากๆ แอมรู้สึกว่ามันจะเกิดความร้อนสูงขึ้นได้ที่บริเวณใกล้ๆกับตัวกล้องบริเวณตรงนี้นะคะ ก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องของความร้อนด้วยค่ะ ทีนี้เกมที่แอมจะทดสอบให้ดูในวันนี้นะคะ ที่จะเล่นให้ดูก็จะมี 2 เกมด้วยกันคือ ROV กับ Free Fire ค่ะ ที่การตั้งค่าที่แอมรู้สึกว่าเหมาะสมมากที่สุดนะคะ ส่วนการ test เกมแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนั่นเองค่ะ ทีนี้มาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่านะคะ แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับความจุค่ะอยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมค่ะ รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะคะ ส่วนตัวคิดว่าแบตเตอรี่รุ่นนี้ค่อนข้างอึดนะคะ เพราะว่าลองจับเวลาดูแบบเป็นการใช้งานแบบทั่วๆไปนะ เล่นโซเชียลมีเดีย มีดูหนังฟังเพลงบ้างใน 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 9% นะคะ แอมก็เลยมองว่าน่าจะใช้งานได้ประมาณ 1 วันพอดีพอดีสำหรับเครื่องนี้โดยที่ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ไปไหนมาไหนนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานดีสำหรับน้องๆนักศึกษาด้วยนะคะ ที่เขาจะต้องมีคาบเรียนตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ถึงสักประมาณบ่าย 3บ่าย 4โมงก็กลับบ้านนะคะ แบตเตอรี่ก็เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งในเรื่องของการชาร์จแบตนะคะ โอเค เราอาจจะมีอุปกรณ์อื่นใช้งานคู่กันอย่างเช่น หูฟังหรือว่าสมาร์ทโฟนค่ะ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่นได้ ผ่านสายเนี่ยจะชาร์จอยู่ที่ 27 วัตต์ค่ะ อีกหนึ่งส่วนนะคะที่แอมมองว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือการใช้แท็บเล็ตในด้านของการอ่านหนังสือ อ่านสไลด์อาจารย์ อ่านวิทยานิพนธ์อ่าน paper อ่านนิยายนะคะ ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตที่แอมมองว่าเหมาะกับการอ่าน อาจจะไม่ได้เหมาะกับการอ่านบนรถไฟฟ้า เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นการอ่านที่จริงจังมากขึ้น อย่างเช่นจดโน้ตไปด้วยเอาสไลด์อาจารย์มาอ่านด้วย อ่านที่โต๊ะเขียนหนังสือของเรานะคะตัวนี้เนี่ยมันได้ในแง่ของความสบายตา เพราะว่ามองเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะว่าจอของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสัดส่วนของหน้าจอของเขาค่ะ เวลาใช้งานแนวตั้งเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างยาวอยู่นะคะ เวลาเรา Import พวกไฟล์ PDF ต่างๆ เข้าไปเนี่ยมันจะพอดีพอดีกันมากๆ เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ อ่านนิยายก็คือเต็มหน้าจอแล้วเห็นได้อย่างสบายตามากๆเลย รวมทั้งบริเวณด้านบนค่ะ เรายังสามารถเปิดโหมดถนอมสายตาเพิ่มเติมได้ก็คือเป็น reading mode ค่ะ ตัวนี้จะลดแสงสีฟ้าลงไประดับหนึ่งช่วยให้เราสบายตามากขึ้นตอนที่เราใช้งานด้านการอ่านหนังสือค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าเสียดายมาก ๆ นะคะ ที่วันนี้ไม่ได้มีตัว Redmi Smart Pen มา test ใช้งานคู่กันให้ดูนะคะ ก็คือฟังก์ชันการจดโน้ตหรือว่าการวาดภาพค่ะ แต่ว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันติดตัวเครื่องมาให้ เราไม่ต้องโหลดเพิ่มก็ได้ เขาจะมีเป็นแอปพลิเคชันโน้ตอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเข้ามานะเราก็สามารถจดโน้ตทั้งรูปแบบที่เป็นการพิมพ์ หรือว่ารูปแบบที่ใช้ตัว Redmi Smart Pen ได้เลยนะคะ มีหัวปากกาให้เราใช้งานหลากหลาย มี palette สีให้เราเลือกใช้งานเยอะด้วยนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบเครื่องในระดับหนึ่งเลยค่ะ และอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ Mi Canvas ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับสายวาดภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หัวปากกามีมาให้ใช้งานเยอะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีพวก palette สีให้เราใช้งานเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่smooth ลื่นไหลมากๆ แล้วก็เป็นแอปที่รองรับแรงกดด้วย ถ้าใช้ร่วมกับตัว Redmi Smart Pen ค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ใช้กันแน่ ๆ นะคะ ก็คือ Canva ค่ะ Canva ถ้าแท็บเล็ตเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ มันแอบจะมีค้างอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะแอมใช้แล้วลื่นไหลดี เพราะว่า CPU ที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วแรงนะคะ แรมรอมที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะสมกับเครื่องนี้ค่ะ ใช้งานด้านการทำ Presentation ได้แบบหายห่วงมากๆ แล้วก็เห็นไหม พอจอใหญ่มันได้เปรียบแบบนี้เลย มันเห็นสไลด์แบบชัดเจนมากๆค่ะทุกคน คือเราจะซื้อเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธมาใช้งานเพิ่มเติมเพื่อให้การพิมพ์งานทำได้ง่ายมากขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์ที่ฉุกเฉินจะต้องแก้สไลด์แบบเร็วๆ การพิมพ์บนหน้าจอ 12.1 นิ้วอ่ะก็เป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ดูแอมลองแก้เทคให้ดูแบบนี้ สมมติเราเข้าไปที่เทคเห็นไหมคะว่าเวลาเราเรียกคีย์บอร์ดขึ้นมาเนี่ยมันยังมีพื้นที่หน้าจอให้เราพิมพ์ได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยังเห็นหน้าจอที่เราจะต้องการพิมพ์ด้วยค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นด้านล่างของสไลด์อาจจะต้องใช้การเลื่อนเพื่อให้เห็นเทคต่างๆ แก้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ แน่นอนว่าเวลาเราทำสไลด์ Presentation ต่างๆ หรือว่าจดโน้ตเองก็ตาม เราอาจจะไม่ได้ใช้แค่แอปพลิเคชันเดียวนะคะ จะต้องมีการ search หาข้อมูลเปิดไฟล์งานอาจารย์คู่กันนะคะ รุ่นนี้รองรับการใช้งานแบบ Multitask ค่ะ เปิด 2 หน้าจอพร้อมกัน มองเห็นแต่ละหน้าต่างได้อย่างพอดีพอดี แล้วเครื่องก็เร็วแรงพอที่จะทำงานในลักษณะแบบนี้ได้ค่ะ เวลาเราจะเปิด 2 หน้าจอก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เรากดแบบนี้ก็ได้นะ จุด 3 จุดที่บริเวณด้านบนของแอปแรกค่ะ แล้วเลือกหน้าจอที่เราจะต้องการเปิดต่อไปค่ะสมมติจะหาข้อมูลหรือว่าเปิด Gemini นะคะหาข้อมูลใน Google ก็เปิด Google คู่กันแบบนี้ได้เลย เห็น 2 หน้าจอได้แบบพอดีพอดีมากๆ ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ เป็นแท็บเล็ตที่จอสวยแต่งภาพผ่าน Lightroom ต้องทำได้ดีมากแน่เลย ถูกต้องค่ะตัวนี้ทำได้ค่อนข้างโอเคนะ ข้อได้เปรียบของเขาเลยคือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ค่ะ เวลาเรา Import รูปเข้าไปเนี่ยมันมองเห็นชัดเจนมากๆ แล้วก็เวลาที่เราจะต้องปรับความละเอียดของรูปเราต่างๆเนี่ยมันมีพื้นที่ให้เราเห็นทั้งรูป แล้วก็เห็นทั้งเครื่องมือในการปรับได้อย่างชัดเจนนะคะทำได้สะดวกดี แล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างสวยเที่ยงตรงในระดับหนึ่งเลยค่ะ ถ้าจะใช้งานแบบน้องๆ นักเรียนนักศึกษา เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีการแบบทำวิดีโอคอนเทนต์ของวิชาเรียนต่างๆนะคะ ต้องมีการแต่งภาพทำสีเองนะคะ ใช้อุปกรณ์แท็บเล็ตทำแอมว่าก็เป็นอะไรที่สะดวกอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่คิดว่าปัจจุบันเด็กๆ น่าจะได้ใช้งานเยอะก็คือฟังก์ชัน CapCut นะคะ การตัดต่อนั่นเองค่ะ หรือว่าในชีวิตประจำวันของเราเองค่ะ คลิป Reel IG คลิปลง TikTok เราก็ตัดต่อกันเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่มีหลากหลายแอปพลิเคชันอยู่ แต่แอปพลิเคชันที่ใช้งานกันบ่อยๆ ก็น่าจะเป็น CapCut นะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้แบบลื่นไหลมากๆ แต่ขอเน้นย้ำสักนิดนึงนะคะ ขอเน้นเป็นการตัดต่อที่มันไม่ได้หนักมากจนเกินไป อย่างเช่นไทม์ไลน์ 4K แบบเป็นชั่วโมงแบบนี้นะคะ น่าจะไม่ค่อยเหมาะสมกับตัวนี้เท่าไหร่ เน้นเป็นการตัดต่อที่ไม่ได้กินสเปคมากนะคะ อย่างเช่นคลิป Reel 1 นาทีครึ่งประมาณ 1 นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ใส่เพลงได้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะคะ เวลาใช้งาน CapCut บนเครื่องนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานแบบแนวนอนแบบนี้เนี่ย มันจะไม่เต็มหน้าจอนะคะ ก็ใช้งานแบบแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นปะเวลาเราเปิดเป็นคลิปที่เป็นแนวตั้งอะค่ะ แล้วก็วางเครื่องแนวตั้ง แอมว่าคลิปมันจะเห็นแบบมีพื้นที่เยอะแล้วก็เห็นได้สบายตามากกว่านะคะ แอมว่าตัดแนวตั้งแอบสะดวกมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ แต่แอมก็ไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นอาจจะถนัดไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าจะต้องตั้งแนวตั้งแล้วก็ตัดต่อแบบนี้ แต่แอมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าเพราะว่าคลิปในปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นคลิปแนวตั้งซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็วางบน stand แล้วก็ตัดต่อแบบนี้ได้เลยค่ะ มาต่อที่โซเชียลมีเดียกันบ้างดีกว่าค่ะโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเพลินมากๆตอนที่ใช้งานบนเครื่องนี้นะคะแอมรู้สึกว่าโอ้โหเห็นได้แบบเต็มตาเต็มจอแบบใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของอัตรา refresh rate ค่ะตัวนี้อย่างที่บอกว่าสูงสุดคือ 120 Hz นะคะก็ปรับได้ 60 Hz 90 Hz 120 Hz นะคะอย่าง Facebook เองเนี่ยก็ใช้งานได้แบบ smooth ลื่นไหลมากๆที่แอมชอบเลยคือเราใช้งาน Facebook ในลักษณะแนวนอนแบบเต็มจอแบบนี้ได้นะคะไม่ได้ถูกล็อกแอปพลิเคชันให้ใช้งานเป็นแบบจอตั้งๆแต่อย่างใดค่ะแล้วก็ rotate ค่ะ rotate มาเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้เลยนี่ แล้วถ้าอยากใช้งาน2หน้าจอพร้อมกันแบ่งบนล่างได้ไหมนะคะเดี๋ยวแอมลองเปิดให้ดูว่าได้ไหม ปึ๊บไม่ได้เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ยังไม่สามารถทำได้ที่แบ่งเป็นจอบนแบ่งเป็นจอล่างค่ะถ้าเกิดว่าจะใช้งาน2หน้าจอพร้อมกันเน้นเป็นการใช้งานในลักษณะแนวนอนจะได้สัดส่วนของหน้าจอที่เหมาะสมที่สุดนั่นเองค่ะอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าใช้งานโซเชียลมีเดียแล้วสนุกมากๆคือ TikTok ค่ะทุกคนคือแอมมาเป็นคนที่ชอบดู TikTok ในห้องน้ำตอนอาบน้ำมากๆแล้วก็ลองเอาตัวนี้ไปตั้งอยู่ในห้องน้ำค่ะทุกคน คือเห็นได้แบบชัดเจนใหญ่มากๆจอใหญ่นี่มันได้เปรียบจริงๆนะคือเอาไปตั้งแล้วแบบเนี่ยมันเห็นหน้าจอแบบนี้เลย ใหญ่มาก ถ้าใครจะซื้อไปใช้เป็นจอเสริมสำหรับการไลฟ์สดเพื่ออ่านคอมเมนต์เนี่ยแอมว่าก็ work นะ เพราะว่าเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ แล้วแอมก็คือแบบตั้งดู feed เพลินๆ คือชอบดูละครสั้นใน TikTok ค่ะทุกคน แอมว่าอันเนี้ยมันเห็นได้แบบชัดดีแล้วก็ดูสบายตามากๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ REDMI Pad 2 Pro นะคะที่แอมมองเลยว่าจะเรียนจะเล่นจะทำงานนะคะ จะดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็ครบจบในเครื่องเดียวมากๆแล้วก็เป็นเครื่องที่ซื้อไปแล้วใช้งานได้ครบเครื่องจริง ๆ ด้วยความที่ข้อได้เปรียบคือหน้าจอใหญ่เนี่ยแหละ มันเลยทำอะไรได้หลากหลายมากๆ สเปคตัวเครื่องเองก็เร็วแรงนะคะ รองรับการใช้งานปากกาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีลำโพงมาให้ถึง 4 ตัวตอบโจทย์สายโซเชียลมากๆค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ทำการซื้อแล้วจองแล้วมาเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังหน่อยนะคะ ชอบฟังก์ชันไหนบ้างนะคะ หรือว่าซื้อมาได้ราคาเท่าไหร่แอบมาอวดกันก็ได้นะ ได้ปากกาแถมไหมอันนี้คืออยากรู้มากๆเลยค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรุ่นนี้นะคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ แล้วก็สามารถกดซื้อได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเราด้วย สวัสดีค่ะ